กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่มาดูคลิปผมนะครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับก่อนที่จะมารับชมคลิปกันเนี่ยก็ถ้าไม่เป็นไรก็กดไลค์กดแชร์นี่นะครับไม่เป็นจำเป็นต้องกด ไม่จำเป็นต้องกดแชร์ก็ได้ที่รู้คือต้องกด subscribe ด้วยเนี่ยเพื่อผมจะได้ หนึ่งพัน sub แล้วก็จะมีฟังก์ชันสมัครสมาชิกเนอะแล้วก็มีฟังก์ชันชุมชุมชนเนาะนั่นแหละมันก็จะแบบดีขึ้นเยอะแล้วผมก็จะสามารถได้รายได้จาก YouTube แล้วผมจะดีดนิ้วทำไมนั่นแหละมันเป็นสิ่งที่เยี่ยมมากเลยนะครับก็ไม่พูดมากเราช้านะก็เข้าไปในนี้กันเลยเฮ้ย impostor ว่ะเฮ้ยขนาดผมได้แบบเฮ้ยดีมากเลยผมได้เป็น impostor ผมผมอุตส่าห์แบบผมผมแบบดันแบบปรับ impostor ได้ได้คนเดียวเนี่ยผมได้เป็นนี่เนี่ย impostor เฉยอะเออเออคนมันโชคดีแต่ผมผมแถมผมแต่งตัวเป็นเจสันได้เนี่ยคือเจสันตัวมันจะต้องเป็นสีเทาๆใช่ไหมแบบอีตรงหน้ามันนะแต่อันนี้มีคนจองมาแล้วแต่ไอคนจองก็ออกไปแต่ก็ช่างมันเถอะครับผมจะยังไม่ฆ่าแล้วกันเพื่อความอารามาโต้เนี่ยฆ่าได้ไหมขอดูก่อนอ๋อสีฟ้าตรงนี้เออสีฟ้าเดินมาตรงนี้แล้วโอเคผมจะลองเดินไปตรงมันนะครับสีเหลืองสีเหลืองอ้าวใครกดเดี๋ยวแล้วกันนะ <laughs> มีคนชื่อ Among Us เลย <laughs> Among Us มีคนเชื่อไหม Among Us อะขอขอพิมพ์กัน I like your name แปลว่าฉันชื่ออะไรอะสีน้ำตาลผมว่าสีน้ำตาลแล้วกัน Among Us ฉันชอบชื่อคนนั้นเอ้ยไม่ก็ผมขอโหวตสีนี่แล้วกันโหวตสีน้ำตาลบาลูบาลูมีสีน้ำตาลอยู่ด้วยไอโอเคมาโอ้โหอีกตั้งเจ็ดสิบวิใครไม่ได้โหวตเนี่ยโอ้โหสีน้ำตาลโหวตเร็วสีน้ำตาลโอ้โหวต please brown โอ้สีน้ำตาลไม่โหวตสักทีอ่ะผมตัดไปตอนที่มันโหวตไม่ก็เวลาหมดเอโหวตอีกทีสีคือสีม่วงโหวตบ่อยมากไม่ได้บ่อยหรอกคือผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยคือสีม่วงไงนั่นแหละอุ๊ยอุ๊ยอะไร โอ้ผมโหวตสีม่วงเนี่ยก็คือรำคาญเลยอะให้มันออกไป เออ ขอดูก่อนเลยครับ Among Egg ฮะอะ Among Egg ใครวะเนี่ย Among Egg แล้ว let's skip ก่อน let's skip เออเสียรถผมไม่ skip นะเพราะผมโหวตอีสีม่วงไปแล้ว สีฟ้าโหวตเร็วสีฟ้า skip skip มาเอา มาใครไม่ไม่มีใครออกใช่ไหม โอเคไม่มีใครออก หนึ่งไอ้เพราะตัวเองเหลือก็คือฉันยังไงล่ะฮ่าฮ่า จากสังเกตนะว่าผมมีแบบอุปกรณ์เติมด้วย คือไม่ใช่อะไรผมไอ้นี่ผมแฮกไม่ได้แฮกอะไรมากหรอก นะ ไปตรงไหนดีโอ๊ยตรงนี้คนเยอะเลย เออตรงนี้ปลอดภัยไหมโอ้ยยังนะ อ่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยเลย โอเคงั้นไปตรงนี้แล้วกัน ตึ๊ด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 สีขาวสีขาวยัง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  ผมเล่นที่ค่อนข้างที่จะตูดมาก อย่าลืมนะครับมีกล้องวงจรปิด โอเคตอนนี้ไม่มีใครรู้กล้องวงจรปิดนะ งั้นผมขอไปดูแถวแถวห้องอันนี้ ห้องนี้กัน ห้องไฟฟ้า ทีนุ ปัง <laughs> หล่อเท่เกินเอามองเอกเอามองตรงนี้ยังไม่ปลอดภัย อ้าว อ้าวอย่าโหวตฉันแล้วกันละ ว้าว ว้าวว้าวอเลยผมเรียกวอเลย not purple ใช่ไม่ใช่สีม่วงเอาเอา leave the game เอา ขอบใจมาก โอ้ใครกันเนี่ยใครกันเนี่ยเขาเนี่ย เออขออภัยเลยกินเยอะไปหน่อย โอเค ผมโหวตฟุตไหมผมขอ skip ดีกว่า skip skip this game is sus อะไรอะโหวตผมสิ เอออะไรอะอะไร What? อย่าอย่าฆ่าผม ฉันฉันมีครอบครัวนะ <laughs> เอามาจากทางโฟที่เราใช้วิธีนี้ดู <laughs> ฮ่าฮ่า เอออะไรเนี่ย Don't kill me I have family.
โอ้เจ้า skip skip เลย skip skip อย่าโหวตฉัน skip พีด skip พีดฉันรู้น้อยเกม โอ้ยไม่ไม่ใช่ฉันน่ะ โอ้อืมผมนี้ร้องไห้เลยไอ้จะร้องไห้อ้อนวอนบังคับ โอ้โหผมน่าจะเต็มเลยแหละ ทำไม ทำไมถึงทำกับฉันได้ I have a family รู้ไหม โอ้ไม่ไม่โอ๊ย ไม่เห็นอกเห็นใจให้ใช้ผม อ้าว สีขาว ฮ่าฮ่าฮ่า อะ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  โดโดโด อะอะเออ โดนไป โอ้เจ้า เฮ้ยแต่แต่มันมันจริงๆนะ เออเออดีดีดี มันก็บางพระจันทร์บางพระจันทร์บางพระจันทร์อย่าลืมมีกล้องวงจรตรงนี้นะครับ เออเชเชเชลลลลเชลลลลลลฉันลลลมีใครอยู่ตรงนี้ไหมฉันจะฆ่าให้หมดเลย ตรงนี้มีใครอยู่ไหม มีไหมไม่มีนะ งั้นผมขอไปที่อื่นแล้วกัน ตุ๊บตุ๊ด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  อืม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  ตุ๊ดโอ้ตรงนี้ไม่มีอะไรโอเค งั้นผมขอไปที่อื่น ตุ๊ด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 ทุกคนหายไปไหนกันหมดนี่นายไปไหนกันหมด ไปที่ห้องควบคุมเหรอ อืมขอตัดไปก่อน โอเคมีคน สงสัยผมกันเต็มเลย ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อืมขอไปตรงไหนดี มันสามารถทำไงได้อะ ทำงี้เหรอ อ้าว อืมงั้นไปตรงไหนแล้วกัน ผมไปกด <laughs> ฮ่าฮ่า อ๋อตรงนี้โอเคตรงนี้โอเคโอเค ทำเป็นแบบเดินไปเออ โอเคงั้นอยู่ตรงนี้แล้วกัน เดินกระจุกกระจุกกันสิ จะได้นี่ เอา เดี๋ยวผมจะยังไม่กด อ้าว สีฟ้ากด โอเค อืมทำไมต้องเป็นผมอ่ะ ทำไมต้องเป็นผม ทำไมต้องเป็นผม Why is me? Why is me? ทำไมต้องเป็น me? Why is me? ทำไมต้องเป็นฉันฉันไม่เข้าใจโห skip แล้วกัน โอ้โอ้โห ผมขอ skip กันอืมทำไมต้องเป็นฉันอ่ะ ทำไมเพราะนายตามผู้คนไงล่ะ ฉันเห็นนายตามผู้คนไปทั่ว นายไม่ได้อยู่ ผมก็อยู่แบบ alone นะ โอ้ อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมนี่ ไม่อยากจะเชื่อเลย เออ nice เลย อืม ตายกันไปสามศพเอง สี่ศพสี่สี่ศพสี่ศพตายเรียบค่ะ สี่ศพตายเรียบ โอเค มาแค่ตาเดียว มา โอเคก็ เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอเคก็มาแค่นี้นะครับ ก็ผมขอจบแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับ subscribe กันด้วยเนี่ยเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะคุณจะได้แบบ เออแบบตามผมเพื่อให้ผมเนี่ย มีชีวิตชีวามากขึ้นนะ เออทำให้ผมแบบดีมากขึ้นอะยังไงก็เถอะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับจะไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องแชร์ก็ได้ก็ได้นะครับ ก็นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ เป็นเวลาสามโมงครึ่งโอ้พระเจ้าทำผิดเลย บ๊ายบาย